สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา test เครื่อง วัดแบต P300 ครับผม เราจะมาดูวิธี วัดว่าวัดยังไงครับผม ครับผม พอเราเสียบแบตแล้วขั้วบวกก็ใส่ที่บวกครับผมขั้วลบลงตัวถังก็ได้ แต่ว่าถ้าให้ดีให้ลงที่ขั้วลบนะครับ แต่ว่าพอดีขั้วลบมันอยู่ด้านในครับผม ค่าแบตก็จะอยู่ที่ 590 CCA นะครับ แล้วก็เรามาเริ่มกันเลย อันดับแรกเลยมันก็จะขึ้นโวลต์ของแบตเตอรี่ ซึ่งก็คือ 12.71 โวลต์ เรากด Enter เข้าไปครับ ทีนี้ in ก็จะเป็นเช็คแบบ สตาร์ท เอาไป อันนี้ กด Enter อันนี้ก็จะถามว่าแบตเป็นแบบไหน อันนี้คือ G ครับ ของเราเป็น CCA เราก็เลือก CCA CCA เสร็จปั๊บ เราก็กด Enter ค่าอยู่ที่ 590 เราก็ เพิ่มไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค เป็น 590 กด Enter ครับ ทีนี้แบตเตอรี่ good ก็คือดีเลยครับผม แล้วก็กด Enter แล้วก็รอ Start Engine วัดตัว ไดชาร์จ ว่าไฟชาร์จดีหรือเปล่าครับผม ไป แล้วก็สตาร์ทรถ ทีนี้พอเราสตาร์ทรถเสร็จ มันก็จะบอกให้กด Enter เพื่อ test ตัวไดชาร์จ ครับผม การชาร์จไฟ การสตาร์ทแบตคงที่อยู่ที่ 11 โวลต์ครับผม ก็จะประมาณนี้ แล้วกด Enter เข้าไป ก็รอสัก พักหนึ่งครับผม ทีนี้ชาร์จอยู่ที่ 13.93 โวลต์ครับผม กด Enter ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผม แบตเตอรี่ test การ test แบตเตอรี่ก็คือ good ครับผม แบตเตอรี่ดี อยู่ที่ 558 CCA ส่วน Start Test อยู่ที่ 11.14 แล้วก็การชาร์จไฟอยู่ที่ 13.93 โวลต์ครับผม รวมแล้วก็คือแบตเตอรี่อยู่ในที่คุณภาพดีครับผม ครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม เรียบร้อยครับผม ครับ